สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องจัสมินค่ะ
นิวน้องจีค่ะ
หนูจะมาเล่นสีเต้นระบำค่ะ
มาเล่น
เต้นระบำยังไง
เต้นให้ดูหน่อย
เต้นให้ดูหน่อย
อ่านั่นแหละ
อ้าว ใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนนะคะ ของใคร
โอเคค่ะ
สีอะไรบ้าง
ของหนูสีแดงค่ะ
ดูจีฮันเสียอะไร
เดียสีฟ้า
โอเค
เก่ง
อ่ะ ใส่สีฟ้า เอาเอามาเอาข้างหลัง
มามาเป็นชีสีฟ้าด้วย
เลยครับ
สีฟ้าเหมือนกัน
มามา
เร่งภาพเร่งภาพ
ว้าว้าว้า
เอาของกะกะ
อ๋อลูกโป่งน้ำ
จีฮานมายืน
มาม่านี่คือที่เป่าลูกโป่งน้ำอะ
ใช่ มาเล่นสีเต้นระบำโกะ
หนูไม่ไปกับเพื่อนไม่เหนือไม่เป็นนี่
เอาอันนี้อันอันอันไหนอุปกรณ์อ๋อเตรียมอุปกรณ์ก่อน
มีอะไรบ้าง
นี่แก้วของใครของของจีฮานสีฟ้า
มีสี แก้วกับสี คนเจียวกับสีควีน
อ่ะสีกรีนสีกินของกากะ
มีแก้ว
อืม
ตั้งสีอะไรบ้างสีอะไร
ด้วยค่ะ
มีสีแก้วสีอะไรบ้างคะ
สีชมพูกับสีเหลืองค่ะ
สีเขียวสีเขียวกับสีฟ้า
โอเค
มีรูปหน้ายิ้มด้วย
ดูหน้าจิ้มด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมามะใส่ใส่สีผสมอาหารให้นะคะ
แล้วก็ปั่นเองเลย
ได้
ดูข้าปันเองได้ไหม
ได้ นี่เดี๋ยวใส่สีเข้าไปก่อน
ใส่สีนี้ด้วยนะ
ใช่ อันนี้สีอะไรจีฮาน
สีฟ้า
ใช่เหรอ สีอะไร
สีเขียว
เอาเอาช้อนไปกวนด้วยเอากวนเลยกวนเลยก่วนกวนกวน
ไม่ใช
อันไหนของกะกะ อันนี้นะ
อืม
แล้วของกะกะ
เอาเลยเราไม่รู้ต้องใส่สีเขียว
เดี๋ยวเว้ยไม่ใช่บูด้วยเอากวนเลยกวนเลย
ว้าวเป็นสีแล้ว
อันนี้สีอะไร
สีชมพู ไม่ใช่ ไม่ใช่สีเขียวสีชมพูไม่ได้
นี่มาดูหน่อยเจาะด้วย
สีชมพูมันต้องอยู่ในนี้
เฮ้ยเขียวเข้ม
ใช
ของน้องจัดมินสี่อะไรครับ
เขียวเข้ม
ของน้องจัดมินสีอะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้ช้อนนะ มีสองอันนี่นะคะ คุณพ่อ
สีเขียว
นี่ดูเลยนี่
สีสี
สวยไหม
สวยค่ะคุณแม่
ว้าวตักขึ้นมาได้เลย
ใส่ไม่หมดเลยอะ
ว้าวสวยนี่
โอเค เดี๋ยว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 
แต่มินโคตรแล้วนะ
มานี่ช้อนเลยนี่ อ่ะสองอัน อันนี้ อันนี้ข้อสีเขียว อ่า เอากวนแต่นี่ยัง
กวนเสร็จแล้ว
อันนี้อีกอุปกรณ์ เอาตั้งไว้ข้างๆ
อุปกรณ์
ตั้งไว้ข้างๆ
อ๋อนี่สีหอกเก
นี่กระทะค่ะ
อ่า
นี่ค่ะคะ
อันไหนกระทะของจีฮานเอาใส่นมเข้าไปก่อน
อ่ะ
นี่ไง อุ้ยออกเลย อันนี้ใส่นมเข้าไป อ่าฝั่งนี้ด้วยฮะ
มันมีลมอ่ะ
ใส่เท่าๆกันนะ
แค่นี้ด้วย
ได้ยัง ได้ยัง เดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่ก่อน
ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวใส่สีอีกมันจะได้เข้มๆเอาจีฮันกวนไปเลยเอาของน้องจัสมิน ใส่อีก ใส่เยอะๆไปเลยเอาใส่ไปกวนไปกวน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 อืม หมดแล้วสีชมพูไอ้ยสีเขียวเอาสีแดงด้วยอ่ะอันนี้หมดแล้วดีนะโอเคอันนี้หมดแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปอ่ะใส่พร้อมกันเลยเร็วมาอยู่ใกล้ๆกันค่ะใส่สีอะไรก่อน ใส่เข้าไปอ่ะจีฮานใส่ด้วยจีฮานใส่ อ่า ได้ได้ได้ก่อนได้ก่อนหยุดก่อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะดูนะ ดูนะน่าเห็นไหมมันเต้นเห็นไหมสีเต้นระบำเอาของมาดูของน้องจีฮานอีก
ได้ได้
อืมเอ้ยสวยไหมสวยไหมมันเต้นระบำอยู่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสีเต้นระบำสวยจังใส่อีก
มาไม่อย่าถูกมัน
ใส่อีกเออสวยไหม
งั้นสีแดงเยอะ
สีเต้นระบำเอาลองใส่สีแดงเข้าไปอีกค่ะ
ๆโอ้ย
เอาใส่สีแดงเข้าไป เอาใส่ไปอีกใส่ไปอีกใส่ไปอีก เอาดูนะคะ เดี๋ยวเต้นระบำของกะกะ
นี่สีชมพู
ว้าว สวยมาก ของจีฮานอีกโอ้ของจีฮานยังเต้นอยู่เลย
สวยมาก
ดูสิ โอ้โห น่ากินจัง
ไม่ได้ กินไม่ได้
ทำไมกินไม่ได้
มันมีฟองซาบูไปแล้ว
ลูกคนอยากเต้นสวยแล้วเด้อ
เชิญห้องอยู่มีฟอง
โน่นกแก
สวยไหม
อืมของเกียร์เต้นช่วยอย่างเดียวนะคะ
คนลูกก็สวยสวยเหมือนกันคนละลายเอ้อ่า
นี่สีไหนอีกอะ
สวย ชอบไหมชอบไหม
นั่นเป็นสีมา มันนี่แค่จานจากเทียนที่
อันนี้ทำแบบนี้ก็ได้นะ
สีเต้นระบำ
โอเค จบการทดลองวิทยาศาสตร์เพียงเท่านี้ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนเลย
บ๊ายบาย
เยอะเล่นอีอะ
เนี่ยเล่นอีกบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นอีก
บ๊ายบาย
เล่นอี ก เล่นอีอะ
สวัสดีค่ะ
เล่นดี